ตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอ เป็นหมื่นล้านเลยเหรอพี่ นักเตะที่ซื้อประกันให้อวัยวะสำคัญของตัวเอง ในโฆษณาเนี่ยเขาบอกไว้ว่ามีประกันเอาไว้อุ่นใจกว่า ไม่ต้องอาวุโสก็โอเคได้ แค่ชีวิตเราเองเจ็บป่วย หรือเจออุบัติเหตุมา ไม่ใช่แค่ต้องใช้เงินรักษาครับ แต่อาจจะต้องหยุดพักทำงานไม่ได้ ขาดรายได้กันไปเลย พวกประกันเลยเข้ามามีบทบาทตรงนี้ครับ พวกนักฟุตบอลที่มีรายได้มหาศาลก็เหมือนกันครับ เกิดเจออุบัติเหตุเจ็บหนักจนทำมาหากินไม่ได้ พวกเขาก็ทำประกันเอาไว้เหมือนกันครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดหัวใจกดแชร์คลิป และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัวเทพฟุตบอลด้วยนะครับ การเป็นนักฟุตบอลเนี่ยคุณหลีกเลี่ยงอาการบาดเจ็บไม่ได้แน่นอนครับ ยังไงก็ต้องเจอกับมันไปตลอดตั้งแต่เริ่มจนเลิกนั่นแหละครับ จะหนักหรือจะไม่หนักกันแล้วแต่ดวง แล้วแต่โอกาสกันไป ดังนั้นการวางแผนรับมือกับปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้น ก็เป็นเรื่องสำคัญเช่นกันครับ การวางแผนทำประกันโดยเฉพาะอวัยวะพิเศษ ที่เอาไว้ทำมาหากินโดยเฉพาะเนี่ยมันจึงเป็นเรื่องสำคัญ แม้ว่าจะเป็นวงเงินมหาศาล แต่ถ้าเทียบกับการเสียโอกาส การเสียรายได้ที่พวกเขาอาจจะต้องเสียไปตอนที่บาดเจ็บ มันก็คงเทียบกันไม่ได้ครับ ดังนั้นจึงมีนักฟุตบอลหลายคนที่ทำประกันอวัยวะเอาไว้ ด้วยมูลค่าที่สูงครับ เริ่มต้นที่อีเก้คาซิยาสตำนานผู้รักษาประตูทีมชาติสเปน และตำนานของเรอัลมาดริดดีกรีเป็นแชมป์ลาลิก้า 5 สมัย แชมป์ยุโรป 3 สมัย และเป็นแชมป์ยูโรและแชมป์โลกกับสเปนอีก เขาขึ้นมาเป็นมือหนึ่งให้กับราชันชุดขาวตั้งแต่อายุ 18 ปีครับ เขาอยู่กับฟุตบอลมาตลอดชีวิต แน่นอนว่าอวัยวะสำคัญที่สุดของเขาก็คือมือ มือที่ช่วยปกป้องปากประตูของทีมแบบนับครั้งไม่ถ้วน แน่นอนครับ หลายครั้งเขาต้องเจ็บมือจนเล่นไม่ได้ นั่นทำให้ในปี 2007 เขาเลือกที่จะทำประกันไว้ หากเขาต้องบาดเจ็บมือหนักถึงขั้นที่ต้องจบชีวิตค้าแข้ง บริษัทประกันต้องจ่ายเงินให้เขาถึง 15 ล้านยูโรเลยทีเดียว คนต่อมาครับ คืออดีตนักเตะที่เคยมีค่าตัวเป็นสถิติโลก 100 ล้านยูโร แกเรตเบล ปีกทีมชาติเวลส์ที่ประกาศเลิกเล่นไปเมื่อไม่นานนี้ เขาเคยเป็นปีกที่เป็นที่ต้องการมากที่สุดในโลก ยามที่เขาย้ายจากท็อตแนมฮอตสเปอร์ไปอยู่กับเรอัลมาดริด การย้ายทีมของเขาได้สร้างปรากฏการณ์ไปทั่วโลกฟุตบอล มันสร้างมูลค่ามหาศาลเรียกสปอตไลท์มาสนใจลาลิก้ามากมาย เขามาด้วยจุดสูงสุดของอาชีพ ความเร็ว ความเฉียบคม ความคล่องตัว การเล่นฟรีคิก เขาทำให้สเปนต้องสั่นสะเทือน มีดีกรีแชมป์ลาลิก้า 3 สมัย แชมป์ยุโรป 5 สมัย การมีชีวิตค้าแข้งระดับนี้ หากต้องเจอการบาดเจ็บจนต้องเลิกเล่น เขาคงไม่สนุกแน่ครับ เบลได้วางเงินประกันขาของเขาเท่ากับค่าตัวตัวเอง ตอนที่ย้ายทีมคือ 100 ล้านยูโร และแม้จะบาดเจ็บอยู่หลายครั้งจนฟอร์มตกลงไป แต่มันก็ไม่ได้แย่ถึงขั้นต้องเลิกเล่น ก็เลยโชคดีของบริษัทประกันครับที่ไม่ต้องจ่ายให้เขา ไปต่อกันที่คริสเตียโน่ โรนัลโดหนึ่งในนักเตะตัวท็อปของโลก ทุกอย่างของเขามีมูลค่ามหาศาลแน่นอนครับ ตอนนี้เขาคือนักเตะที่รับค่าเหนื่อยมากที่สุดในโลก จากการค้าแข่งกับอันนาเซอร์ในซาอุดิอาระเบีย แต่ก่อนหน้านั้นเขาหยิบจับหรือทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมด แฟชั่น ทรงผม ท่าดีใจ ไปไหนกินอะไร มันมีคนพร้อมจะเอาอย่าง อยากทำตามเขาและยกให้เป็นไอดอล เขาคว้าแชมป์มามากมายในยุโรปครับ ทั้งอังกฤษ สเปน อิตาลี เป็นแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก เป็นแชมป์ยูโรกับทีมชาติโปรตุเกส เป็นเจ้าของรางวัลบัลลงดอร์ 5 สมัย แต่ไม่ว่านอกสนามจะมีความสำคัญแค่ไหน แต่สิ่งที่สร้างอาชีพให้เขาสร้างความสุขให้กับเขา สิ่งที่เขาอยากทำมากที่สุด ก็คงเป็นฟุตบอลอยู่ดีครับ ดังนั้นการจะทำประกันให้กับอุปกรณ์ทำมาหากินอย่างขาของเขา ก็นับเป็นเรื่องที่สมเหตุสมผล ครั้งหนึ่งครับ เขาเคยทำประกันให้ขาของตัวเองที่ 103 ล้านปอนด์เลยทีเดียว อีกหนึ่งนักเตะที่ทำประกันให้กับขาตัวเองด้วยมูลค่ามหาศาลคือเดวิดเบ็คแฮมครับ เท้าขวาของเขาเป็นดั่งทองคำจริงๆ เปิดบอลได้แม่นราวกับจับวาง มันไม่ใช่คำพูดที่เกินเลยนะครับ ลูกฟรีคิกอันเฉียบคม พูดตามตรงครับเบ็คแฮมเป็นนักฟุตบอลที่ไม่ได้มีความสามารถในระดับที่สูงมาก แต่แค่ทักษะ2อย่างนี้แหละที่สูงมากแบบมากจริงๆ ในระดับที่เหนือกว่าคนอื่น ทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้ด้วยความพยายามครับ ขยันขัดเกลาฝึกฝนมากกว่าคนอื่นๆ เขาอาจจะไม่ใช่นักเตะที่มีค่าตัวที่สูงที่สุดในโลก ตอนที่ย้ายจากแมนยูไนเต็ดไปอยู่กับเรอัลมาดริด ตอนย้ายไปด้วยราคาแค่ราวๆ 25 ล้านปอนด์เท่านั้น แต่มูลค่าทางการตลาดของเขามันมากกว่านั้นหลายเท่าตัว ซึ่งหากคุณมองว่าโรนัลโดมีอิทธิพลต่อคนโลกภายนอกวงการฟุตบอลยังไง เดวิดเบ็คแฮมมากกว่านั้น 2 เท่าครับ แม้แต่คนที่ไม่ได้ติดตามฟุตบอลก็รู้จักเบ็คแฮม รูปเขาติดอยู่ในทุกร้านตัดผม ดังนั้นขาขวาของเขาควรทำประกันไว้เท่าไหร่ล่ะครับ 177 ล้านยูโรครับ เรียกว่าถ้าประกันต้องจ่ายจริง มีล้มละลายได้เลย ปิดท้ายกันที่ลิโอเนล เมสซี่ นักเตะที่ได้รางวัลบัลลงดอร์มากที่สุดในโลก 7 สมัย นักเตะป้ายแดงของอินเตอร์ไมอามี่สโมสรที่เดวิดเบ็คแฮมเป็นเจ้าของในสหรัฐอเมริกา เขาคว้าความสำเร็จทุกอย่างในยุโรปแล้วครับ กับบาร์เซโลนาเป็นแชมป์ทวีป แชมป์โลกกับอาร์เจนตินามาแล้วเหมือนกัน เขาอยากจะได้อะไรอีกล่ะครับ เขามีเส้นทางอาชีพค้าแข้งที่น่าอิจฉา ทุกย่างก้าวของเขาเต็มไปด้วยความสำเร็จที่เริ่มต้นจากพรสวรรค์ ความไม่เหมือนใคร แต่ต่อยอดด้วยความมุมานะพยายาม จนเขาขึ้นมาเป็นนักเตะเบอร์ต้นๆของโลก เขาทำลายสถิติมากมาย เขาสร้างตัวตนของเขาจากเด็กที่เป็นโรค ขึ้นมาเป็นนักเตะระดับปรากฏการณ์ด้วยเท้าซ้ายของตัวเอง ทุกวันนี้แม้จะไม่ได้เล่นให้กับบาร์เซโลนาแล้ว แต่เขายังคงเป็นสัญลักษณ์ของที่นั่นอยู่ตลอดกาลครับ แชมป์ลีก 10 สมัย แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีก 4 สมัย คือสิ่งที่เขาทำให้กับทัพอาซูลกาน่าได้ เท้าซ้ายของเขามันจึงมากกว่าทองคำจริงๆ และเขาวางเงินประกันเท้าซ้ายของเขาไว้ถึง 750 ล้านยูโร ประกันอาจจะต้องกู้เงินมาจ่ายอีกทีก็ได้ครับ หากเมสซี่นั้นต้องเคลมเงินจริงๆ ทุกย่างก้าวในชีวิตมันมีความเสี่ยงจริงๆครับ ต่อให้เราไม่ได้ทำประกันเป็นมูลค่าล้านๆแบบนักเตะเหล่านั้น แต่ชีวิตเราก็มีค่ามากๆสำหรับคนที่เรารักครับ ดังนั้นใช้ชีวิตกันอย่างระมัดระวังนะครับ ขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบ เพราะฟุตบอลมันเป็นมากกว่าฟุตบอล วันนี้ตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ